โอ้เก่งทุกคนเลยครับไม่ไม่เสียใจครับ ผมว่าผมอายุยังน้อยกว่าพวกพี่ๆเขามาก พวกพี่ๆเขาก็ถือว่าเป็นแบบ มืออาชีพแล้วผมมาได้ขนาดนี้ผมก็รู้สึกว่า สุดยอดมากแล้วครับ ผมว่าอาจจะเป็นตวง ช่อนท่อนจังหวะที่ เสียงจริงเปลี่ยนไปอีกเสียงนึงครับ ผมเพี้ยนนะครับจนน่าเกลียดเลย ก็เลย
พอมีเธอแล้วใจก็วุ่นวาย
อ๋อขอขอบคุณมากครับ วันนี้ผมทำไม่ได้ก็ ผมขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดทุกคนอยากเห็นผมกลับมาในรายการนี้ต่อนะครับ ก็ Vote Back by KBank นะครับผม ก็ผมยังถ้าเกิดอยากเห็นหน้าอ้วนๆของผมอยู่ก็ โหวตมาแล้วกันครับ ผมจะรอทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
Keep your light shining.